สวัสดีครับมื้อนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ มื้อนี้เฮามาเบิ่งแปลงหญ้าแพงโกล่านาหนองโมง อำเภอหนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ หลังจากเฮามาสูบน้ำใส่ช่วงต้นเดือนนะครับ วันที่สองมกราคมที่ผ่านมานะครับ ช่วงนี้อากาศหนาวนะครับ หญ้าบ่มีความยาวเพิ่มขึ้นมาเลยนะครับ แต่ว่ามีแต่ความเขียวขจีอยู่ เพราะมีความเขียวให้เฮาได้เบิ่งนะครับ แต่ว่าความยาวนี่บ่ได้เลย แล้วก็มีแต่ความแห้งแล้งนะครับ เพราะว่าหนาวแล้วก็ลมพร้อมนะครับ อยู่แถวอำเภอหนองพอก ลมถ้าถามว่าหญ้าหนาดีบ่หนาดีอยู่นะครับนี่ฮะ ความหนาของหญ้า ความเขียวก็ยังพอรับได้นะครับ ในสภาวะหน้าแล้งนะครับ ก็ตั้งแต่น้ำบกช่วงเดือนธันวาตุลาบ่ครับ น้ำบก น้ำมาหนุนมัน เฮาก็เพิ่งได้มาสูบน้ำใส่ทีเดียวนะครับ ก็ต้องหาเวลามาสูบน้ำใส่นะครับ แต่ว่าก็จะรอให้อากาศอุ่นขึ้นกว่านี้จักหน่อยนะครับ นี่คือจุดบริเวณที่เป็นกองขี้งัวนะครับ เราเอาขี้งัวมาใส่ มันก็จะมีความเขียวขจีกว่าจุดจุดอื่นนะครับ ช่วงนี้ก็ลมนะครับ แถวอำเภอหนองพอก ลมแรงหญ้าก็จะมีความหนาอยู่นะครับ แต่ว่าความ ความแห้งแล้งจะหลายกว่านะครับ กับถ้าผู้ใดมีแปลงอยู่ใกล้นี่ก็ปล่อยแทะเล็มได้นะครับ เพราะว่ารากนี่แน่นนะครับ หญ้าก็มีความเขียวอยู่ก็สามารถปล่อยแทะเล็มได้ แต่ว่าแปลงนี้บ่ได้ปล่อยแทะเล็มนะครับ เป็นการตัดไปให้กินซะมากกว่านะครับ สำหรับหญ้าแปลงนี้ ก็เอามาฝากพี่น้องนะครับ มารายงานพัฒนาการมาอัปเดตนะครับ ว่าหลังจากที่เฮามาสูบน้ำใส่แล้ว มาหว่านปุ๋ยบำรุงนี่หญ้ามันออกมาในลักษณะใดนะครับ ช่วงนี้พี่น้องก็ เล็งหาหญ้าปลูกนะครับ ส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่งก็หาหญ้าให้งัวนะครับ ผู้ใดผู้ใดบ่มีแปลงหญ้าหรือว่าบ่มีหญ้าสดนี่ ก็จะหาหญ้าให้งัวนะครับ ช่วงนี้เห็น ตามที่เบิ่งพี่น้องผู้เพิ่นปลูกหญ้านี่เพิ่นก็ อัปเดตนะครับ ว่า เพิ่นได้ขายพันธุ์หญ้านะครับ ขายจน ขายจนสิบ่มีหญ้าให้งัวอยู่คอกกินเพิ่นว่า พี่น้องอยากได้หลาย แต่ว่าหญ้าช่วงนี้ก็ต้องทำใจนะครับ เพราะว่าอากาศมันเย็น หญ้ามันบ่ยาวเลยนะครับ ได้แต่ ได้แต่ความเขียวอยู่แม่นมาสูบน้ำใส่ก็ได้แต่ความ ชุ่มชื้นนะครับ แต่ว่าความยาวก็จะบ่เพิ่ม เพราะว่าอากาศด้วยสภาพอากาศนะครับบ่ว่าหญ้าอิหยังครับช่วงนี้ แปลงเทิงนี่ ที่เรามาสูบน้ำใส่ก็ ก็เขียวอยู่นะครับ เป็นหย่อมเป็นหย่อม อันนี้คือจุดที่เอาขี้งัวมาใส่นะครับก็สังเกตได้ง่ายๆเลยว่ามันจะ มันจะเขียวกว่าจุดอื่นนะครับ เขียวแล้วก็หนาหญ้าก็จะหนากว่าจุดอื่น นี่แหละครับ ถ้าเกิดเราใส่ ขี้งัวได้เต็มแปลง หมดทุกจุดคือคือคือหย่อมนี่นะครับ หญ้ามันก็สิหนาเป็นในลักษณะนี้นะครับ คือมันต้องใช้เวลานะครับ การที่ดีให้หญ้าแพงโกล่าหนาแบบบ่มีหญ้าอื่นปนนี่ มันต้องดูแลมันอีหลีนะครับ แต่ถามว่าเราบ่ดูแลแบบ ปราณีตนี่มันมันอยู่ได้บ่มันก็อยู่ได้นะครับ แต่ว่ามันก็จะมีหญ้าอื่นแกมคือจั่งซี้นะครับนี่มันก็จะมีหญ้าหวาย นี่ หญ้าหวายก็อยู่ในแปลงนะครับ แต่ว่าจุดใดที่เราเอาขี้งัวมาใส่นี่ ความหนาของมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับอันนี้คือจุดที่เป็นกองขี้งัว สังเกตว่านี่ครับ ก็ยังเห็นสภาพขี้งัวอยู่นะฮะ ที่มัน บ่ทันได้ละลายหมดนี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นปวกเป็นอิหยังไปซะนี่ แต่ว่าด้วยลักษณะกายภาพทางนอกมันมันเบิ่งได้ชัดๆเลยนะครับ ว่า จุดใดคือจุดที่เป็นขี้งัวนะครับ จุดใดที่หญ้าขาดการบำรุงหญ้าบำรุงบ่ได้นะครับ มันก็ดิ เห็นอย่างชัดเจนเลยนะครับ ก็เอามาฝากพี่น้องป้องปายนะครับ ผู้ปลูกหญ้าผู้ ดูแลแปลงหญ้านะครับ เอามาแลกเปลี่ยนกันในการบริหารจัดการแปลงหญ้านะครับ น้ำแจคันแท้นี่ผมมาเล็มตัดให้งัวช่วง ช่วง วันที่เท่าใดล่ะก่อน ก่อนวันเด็กนะฮะ นี่วันเด็กนั่นแหละผมมาตัด สิบสามสิบสี่ ก็มาเล็มตัดออกน้ำแจคันแท้นะครับ มื้อนี้ก็วันที่ยี่สิบเจ็ด เอามาฝากพี่น้องป้องปาย เอามาเบิ่งพัฒนาการนะครับ ช่วงนี้ราคางัว ก็ บ่กระเตื้องนะครับ ผู้มี หญ้าผู้มี แนวให้งัวกินก็ยังถือว่าโชคดีอยู่นะครับ แต่ว่าผู้ใดที่เพิ่นบ่ได้มีแปลงหญ้าเพิ่นยังต้องซื้อ ข้าวโพดหมักซื้อหัวอาหารข้นนี่ มันก็จะหนักจักหน่อยนะครับ ด้วย งัวนี่เป็นสัตว์ที่กินทุกมื้อนะครับ ถ้าเกิดบ่ได้กินนี่มันก็จะซูบผอมลงไปนะครับ การที่จะขาย หรือว่าการจำหน่ายมันก็จะบ่ได้ราคาอีกนะครับ ยิ่งราคางัวตอนนี้ มันบ่ไปไสมาไสเลยนะครับ ก็ต้องท่าเบิ่งต่อไปนะครับ เป็นกำลังใจให้ พี่น้องผู้เลี้ยงงัวสู่ผู้สู่คนนะครับบ่ว่า อาชีพใดละ มันก็สิมีจุด กราฟของมันนะครับ ขึ้นสุดลงสุดของเขานั่นล่ะ เฮ็ดจั่งใดเราจั่งสิ อยู่ได้นะครับ เราก็ต้องลดต้นทุน ให้ได้หลายที่สุด เราจั่งจะอยู่ได้นะครับ ในกลไกของการตลาด การตลาดมันก็เป็นประมาณนี้แหละครับ อิหยังคนต้องการหลายแล้วมันมีน้อยนี่มันมักสิแพงเสมอนะครับ บัดทีนี้พอซุคนมีแล้วแล้วเนี่ยครับก็จักสิเอาไปขายให้ไผแล้วบัดนี้ มีแต่ผู้อยากขายแต่ว่าบ่มีผู้ซื้อครับ แต่ว่าสมัยมันขาดแคลนนี่มีแต่ผู้อยากซื้อแต่ว่ามันบ่มีอิหยังสิขายนะครับหญ้าคือกันครับบ่แม่นบ่แม่นแต่แนวอื่นหญ้าแพงโกล่านี่ย้อนกลับไปสองปีที่แล้วเนี่ยครับ ผู้ใดมีหญ้านี่ จนได้เฮ็ดคิวปาน หมอลำพู้นล่ะครับว่า มื้อนี้ไผสิมาเอาเป็นตามีให้เขาเจ้าบ่นี่ครับ หญ้าปลูกนี่ มันก็เป็นวัฏจักรของมันเป็นจั่งซี้มาแต่ใดนะครับ ซุมื้อนี้ทุกคนก็ พอสิมีอยู่นะครับแปลงหญ้าแต่ว่ามีก็ก็สิต่างกันอยู่ก็คือบางคนนี่มีแต่ว่าบ่ได้บำรุงดูแลรักษาก็ยังต้องไปซื้อของผู้เพิ่นมีที่เพิ่นดูแลรักษาได้นะครับ อันนี้ก็คือ ระยะนะครับการยืนระยะของ ของการเฮ็ดนะครับ มันก็จะแตกต่างกันอยู่บ่แม่นว่าซุคนมีแล้วมันสิบ่ได้ขายมันก็ได้ขายของเขาเจ้าอยู่นะครับ ผู้ที่เขาเจ้า บ่มีก็ต้องไปซื้อ ผู้ที่เพิ่นมี แต่ว่าเพิ่นบ่มีเวลาหรือว่าเพิ่นบ่มี บ่มีแนวสิไปเฮ็ดนี่ก็เพิ่นก็ต้องไปซื้อคือกันนะครับ อันนี้ก็ เอามาแลกเปลี่ยนกันนะครับว่าปลูกหญ้าแล้วสิไปขายให้ไผ เพราะว่าซุคนก็มีแล้วมันก็มีมันก็มีจังหวะที่ได้ขายคือกันนะครับ อืม บางเทื่อผม มีธุระจำเป็นบ่สามารถ สิมาตัดหญ้าอยู่แปลงของเจ้าของได้นี่ ผมก็สั่งเขาเจ้าคือกันนะครับ ผมก็แล่นไปเอาอยู่แปลงนำเขาเจ้ามาไว้ให้งัวกิน เป็น ฉุกเฉินนะครับเขาเอิ้นเป็นกรณีฉุกเฉิน แต่ว่าแต่เรามีเวลาเราก็มาตัดมาเล็มตัดเอาอยู่แปลงหญ้าเราก็ได้คือกันนะครับ โอ้มื้อนี้เว้าโดนแล้ว ได้เวลาสมควรแล้วนะครับ เอามาฝาก มาต้อนพี่น้องนะครับ มาเป็นกำลังใจให้กันและกัน นะครับ มื้อนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ขออนุญาตจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะครับผม เป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกคนนะครับผม มื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ